ของ NEO เนี่ย paper ที่เราออกมาวันนี้ค่ะ เรามีการปรับคำแนะนำนะคะ จากเดิม Buy เป็น Trading Buy แล้วก็ Target Price ใหม่อยู่ที่ ห้าสิบสอง บาท หลักๆ คือเรามี Preview Quarter สาม นะคะ แล้วก็ Quarter สาม เท่าที่อัปเดตมาเนี่ย น่าจะอ่อนตัวกว่าที่เราประเมินไว้เดิมนะคะ เราคาดกำไร Quarter สาม อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ ล้าน อันนี้ลดลงค่อนข้างเยอะ Year on Year ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ Year on Year แล้วก็ลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q หลักๆที่ลดลงเยอะ Year on Year มันคือปีที่แล้วเป็นฐานที่ค่อนข้างสูงมากแบบ กำไรอยู่ สามร้อย กว่าล้าน ซึ่งสูงที่สุดเลยในแง่ของ Quarter คือก่อนหน้านั้นเขามีการเตรียมการเพื่อจะเข้าตลาดในช่วงต้นปีนี้ ช่วงประมาณตั้งแต่ Quarter สาม Quarter สี่ ปีที่แล้ว มันก็จะมีลูกค้าบางส่วนที่มีการสต็อกสินค้าไว้เยอะ มันก็ค่อนข้าง High Base อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประเด็นหลักๆที่กระทบต่อกำไรใน
อืม
Quarter สาม ของตัว NEO ก็คือเรื่องของ Margin คือในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำ Margin ไว้ดีมากเลย Margin เขาอยู่ประมาณแบบ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า Quarter สาม เนี่ย Margin มันเรามองว่าน่าจะ soft ลงมาอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หลักๆคือ หนึ่ง เอ่อ ช่วง Quarter สาม ปกติเป็นช่วงในแง่ของ Low Season แล้วก็ ปีนี้เห็นการแข่งขันการทำตลาดค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าแบบครัวเรือน ครัวเรือนของเขาเช่นตัวไฟไลน์พวกน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มต่างๆเนี่ย คู่แข่งมีการทำโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็เวลาแข่งขันกันเขาก็ต้องทำโปรโมชั่นตามคู่แข่ง เช่น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อะไรเงี้ย มันเป็นส่วนกดดันในแง่ของตัว อ่า margin โดยรวมของตัวสินค้าครัวเรือน แล้วก็มาบวกกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมา คือปกติช่วง Quarter สาม Quarter สี่ ต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะ ต้นทุนที่ relate กับพวกน้ำมันปาล์ม พวกสารลดแรงตึงผิวอะไรเงี้ย ซึ่งเขาใช้เยอะในแง่ของการผลิตอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ เอ่อ โปรโมชั่นก็ต้องแรง รวมกับต้นทุนก็เพิ่มขึ้นด้วย ก็เลยทำให้ Margin มัน soft ลงมา ดังนั้น Quarter สาม เลยเป็นภาพที่อ่อนตัวกว่าที่เราประเมินไว้เดิม ส่วน Outlook ใน Quarter สี่ เนี่ย เรามองว่าน่าจะเห็นภาพที่ดีขึ้นมา Year on Year แล้วก็ Q on Q Q on Q เนี่ย ส่วนหนึ่งคือในช่วง Quarter สาม ในช่วงปลาย Quarter กันยายนเนี่ย มันมีผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมในภาคเหนือ ทำให้ลูกค้าบางส่วน อ่า Distributor ลูกค้าแบบรายขายส่งอะไรเงี้ย รายใหญ่เนี่ย มีการชะลอในแง่ของออเดอร์ในกันยายน อ่า ออกไปก่อน แล้วก็เรามองว่าตัวออเดอร์เนี่ยน่าจะเข้ามาในช่วง อ่า ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับออเดอร์ผลกระทบจากการ delay เรื่องน้ำท่วม และอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ เอ่อ ลูกค้าต่าง ลูกค้าส่งออกอะไรเงี้ยค่ะ น่าจะมีการบางส่วนน่าจะมีการกลับมา restocking อ่า สำหรับสินค้านะคะ โดยเฉพาะเวียดนามน่าจะเข้ามาประมาณช่วงปลายปีอะไรเงี้ยค่ะ อีกแล้วก็ margin เริ่มเห็นเทรนด์ที่ดีขึ้นมานะคะสำหรับตัว margin อะไรเงี้ย ก็โดยรวมๆเราคาดว่าในแง่ของ Quarter สี่ น่าจะเห็นดีทั้งตัว Year on Year และ Q on Q นะคะ ด้วย outlook ที่มันค่อนข้างอ่อนตัวกว่าที่เราคาดไว้สำหรับ Quarter สาม แล้วก็ Quarter สี่ เนี่ยเรามีการปรับประมาณการลงมานะคะ ปรับหลักๆก็คือเรื่องของตัว Margin นั่นแหละค่ะที่มันต่ำกว่าที่เราคาดไว้ แล้วก็พยายามปรับให้ Conservative มากขึ้น แล้วก็ปีหน้าปี สองพั พันยี่สิบห้า เราคาดว่า ในแง่ของกำไรของตัว NEO อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เพราะว่ามันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเปิดโรงงานใหม่ มีพวก depreciation จากโรงงานใหม่เข้ามา ก็น่าจะทำให้กำไรอ่อนตัวลงมาสำหรับตัว NEO นะคะสำหรับ NEO เรามีปรับคำแนะนำเป็น Trading Buy จากเดิมแนะนำ Buy อะไรเงี้ย คือหลักๆ คือ outlook ใน quarter สามที่จะไม่ค่อยดี แล้วก็เรามองว่าโฟกัสหลักๆ ของตัว NEO ณตอนนี้เป็นเรื่องของ Margin หรือตัวต้นทุนต่างๆ ที่เขาต้องบริหารจัดการให้ดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ราคาหุ้นของ NEO เนี่ยปรับลงมาถ้าย้อนกลับไป สาม เดือนที่ผ่านมาหลังจากที่เขา report งบ quarter สองเนี่ยมันลงมาประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เรามองส่วนหนึ่งคือตลาดจะมองว่าในแง่ของ earning quarter สามอาจจะ soft ตัวลงมาด้วย high base อะไรก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ น่าจะสะท้อนไปบางส่วนแล้ว แล้วก็เอ่อปัจจุบันเนี่ย NEO เทรดค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับตัว peer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ peer ในไทยเองก็เทรดแบบประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ เท่า ในต่างประเทศเอง ถ้าในแง่ของคู่แข่งคู่เทียบอะไรก็เทรดสูงกว่านี้ แล้วเขาเทรดอยู่แค่ประมาณ สิบสอง เท่า เรามองว่าณราคาปัจจุบันราคาหุ้นหุ้นลงมา valuation ในแง่ของ พี อี เนี่ยก็ยังพอสามารถ trading buy ได้ on sentiment ตอนนี้อยู่อะค่ะพี่อาทิตย์ค่ะ
ครับผมอ่ะยังพอลงทุนได้นะคุณสิ
ค่ะ
เพราะว่าราคาเองก็ลงมาจาก หกสิบ บาท
อืม
มาเหลือสี่สิบสอง
ใช่ค่ะ
บาท ก็ price in กับสิ่งที่คุณสิประเมินไปแล้วแหละนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นก็ยังพอ trading กันได้นะครับสำหรับราคาหุ้น NEO ที่ย่อตัวลงมา วันนี้ขอบพระคุณคุณสิครับ
ค่ะ